ลายยางแบบนี้ไม่ดี มันแตก ร่องที่มันผ่าเล็กๆเนี่ย ไม่รู้มันแตกหรือมันโดนกรีดนะ แล้วเวลามันวิ่งเนี่ย มันกินหน้ายางไม่เท่ากัน ตอนมันเริ่มต้น รอยกรีดใหม่ มันก็จะมีเนื้อยางสูงกว่า แล้วมันก็จะสโลปไปด้านหลัง สลับไปมาซ้ายขวาเงี้ย มันก็ทำให้คนขับรถไม่ได้สมดุล มันไม่ ถ้ามันเป็นลายเสมอกัน ไม่สลับ จะดีกว่า แล้วรอยแตก มันมีทั้งสองฝั่ง ฝั่งตรงข้ามมันก็จะแตก อีกข้างหนึ่ง